แล้วก็เป็นเรื่องมาในปีนี้ วันนี้สุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหนึ่งในสมาร์ตี้ของเธออะค่ะ
<laughs> ลูกอมหลากสีครับ
ทุกอย่างดู soft มาเป็นพาสเซล <laughs> คุณสุภรณ์เนี่ยพูดถึงเนี่ยเรื่องที่นายกมอบนโยบายให้หน่วยงานเนี่ยไปตรวจสอบ
ครับ
<coughs> ปัญหาการคืนเบี้ยผู้สูงอายุ คือสุภรณ์เนี่ยนะคะวันนี้สุภรณ์กับธนกรเนี่ยเขามีหน้าที่ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเขาจะต้องบรรยายความตามท้ายเกี่ยวกับเรื่องนายกรัฐมนตรี <laughs> ทำอะไรบ้างดียังไงอู้อย่างโง้นอย่างนั้นอย่างนี้ทุกเช้าฉันจะต้องเห็น Facebook เขาทุกเช้าเลย
ทั้งสองคนนี้เหมือนเป็นโฆษกส่วนตัวประจำนายกรัฐมนตรีเลย
ถูกต้องถูกต้องไหล่ซ้ายไหล่ขวาเคียงบ่าเคียงไหล่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่มาแนวหวานอย่างเดียวนะสุภรณ์พอเข้าสภาเนี่ยแนวดุเขาก็มีเขาเมื่อวานเขาประกาศแล้วเขาก็ยังมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเหมือนเดิม
ครับ ครับ
เขาเข้าสภาปุ๊บคราวนี้หนึ่งแตะสถาบันปุ๊บโดนทันทีสองแตะนายกรัฐมนตรีเรื่องไม่จริงปุ๊บโดนทันทีสามแตะรัฐมนตรีต่างๆนานาในเรื่องไม่จริงปุ๊บโดนทันทีคือปกป้องทุกคน
ครับ
<laughs> กางปีกปกป้องทุกคนแต่ปกป้องสถาบันก่อนแล้วก็นายกรัฐมนตรีเรียงลำดับเขาประกาศเลยนะคะสุภรณ์วันนี้บอกว่าเห็นไหมล่ะนายกให้ความสำคัญช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มไม่เลือกปฏิบัติทั้งยามบ้านเมืองปกติแล้วก็ไม่ปกติจากโควิด
ครับ
-19 และปัญหาต่างๆนานานายกรู้ดีว่าผู้สูงวัยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยความลำบากตอนนี้ก็คือทำให้เกิดความลักลั่นอ่ะคือระบบมันลักลั่นอ่ะบ้านเราอะนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ผู้สูงวัยหลายคนหลังจากที่ทราบความตามท้ายเมื่อวานนี้จากใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทุกคนก็แหมแห่แหนกันมาขอบคุณขอบอกขอบใจนายกรัฐมนตรีคือใกล้สสคนไหนก็ไปบอกขอบใจนายกรัฐมนตรีที่ช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับ ครับ
สุภรณ์ อัตถาวงศ์ก็เช้ามาก็พรมน้ำหวานเลย
ครับเรื่องนี้แก้ไปหมดเรียบร้อยนะพี่ปองแต่ว่าเช้านี้เนี่ยมีข่าวด่วนเข้ามาว่าคุณหญิงหน่อย
ธนกร